สวัสดีครับสวัสดีครับผมผมอ้วนคนกระดินนะครับวันนี้วันที่สามสาม เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงนะครับอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยอ่าก็อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดองศานะครับฮ้อนๆอย่างอี้เนี่ยก็บอกฮู้ว่าเอ๊ะจะเนี่ยอย่างใดนะครับก็เลยจะมาเรื่องของแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการทำน้ำตกคิดว่าน่าจะเข้าเหมาะกับอุณหภูมิในช่วงนี้แล้วก็อากาศร้อนในช่วงนี้นะครับ อ่าขออนุญาตนะครับกล้องตัวผมมาเลยนะครับ น้ำตกนะครับมันจะประกอบไปด้วยอยู่ แล้วแต่นะครับว่า บางคนต้องการกี่ชั้นหรือว่าอย่างไรนะครับแต่หลักการสำคัญสำคัญมันก็จะมีอยู่ บ่อรับน้ำนะครับบ่อซึ่งจะเป็นบ่อที่ต่ำสุดเลยนะครับ อ่าอยู่จังพูนนะครับเดี๋ยวกล้องคงจะแพนไปนะครับอ่าจะมี บ่อตรงนั้นนะครับและแหมด้านข้างนั้นก็จะมีของเรื่องของบ่อกรองนะครับอ่าผมยังไม่ได้ปิดท่อนะครับเพื่ออยากที่จะให้หมูเฮาได้หันท่อหันระบบนะครับว่าการทำงานของน้ำตกเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่เราทำโครงสร้างเรื่องของลำธารเรื่องอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ปั๊มมันก็จะอยู่ในห้องกรองนะครับเนาะมันก็จะต่อต่อมาขึ้นมานะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะเอาไปให้มัน จุดตกตรงไหนอย่างไรนะครับก็แล้วแต่เรานะครับแต่ในกรณีศึกษาของผมเนี่ยผมก็จะแบ่งให้มันน้ำไปอยู่อยู่สี่ทิศทางนะครับอ่าทางแรกคือตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่สูงสุดนะครับ อ่าตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่าผมจะเดินท่อนิ้วมานะครับ อ่าไหลลินลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็จะแหมจุดหนึ่งนะครับ เพื่อที่ผมทำตรงนี้เพื่อที่จะให้มันดึงเติมอากาศในน้ำนะครับทำให้มีออกซิเจนนะครับเราจะเห็นมีฟองอยู่นะครับตรงนี้นะครับโอ้กำลังเย็นพอดีเลยครับโอ้เอ่อแล้วก็จะมีจะจะซ่อนน้ำพุน้อยๆวันนี้แหมอันนึงนะครับออกจากปากกบมาไอ้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเห็นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็แหมจุดหนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับเพิ่มออกซิเจนแล้วก็ทำให้มีเสียงดังเข้ามาแหมนะครับในจุดนั้นนะครับ อ่าแล้วแต่เรื่องการตกแต่งต้นมงต้นไม้อย่างเนี้ยก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับด้วยพื้นที่อันจำกัดของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ตกแต่งอย่างมากมายนะครับ หลักๆของมันก็จะมีแค่นี้ครับแล้วแต่ว่าทีนี้เนี่ยจะอยู่ที่เราว่าเราจะเลือก ในการใช้หิน ในการทำน้ำตกเนี่ยอันอย่างอย่างใดนะครับ อันในกรณีเนี่ยผมจะใช้หินอยู่ประมาณสอง สอง สองชนิดนะครับหนึ่งเขาเรียกว่าหินฟองน้ำนะครับอ่าตรงมือผมนี่เลยนะครับหินฟองน้ำเนี่ยข้อดีของมันคือมันจะมีมอดขึ้นนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยครับมันจะมีมอดเขียวๆขึ้นจะดูเป็นธรรมชาติดีนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยอ่าถ้าเราไปซื้อก็จะค่อนข้างจะแพงอยู่นะครับก็หลายตังค์อยู่นะครับว่า เขาขายกันเป็นกิโลนะครับแถมอันหนึงก็จะ เอาตรงไหนดีตรงตรงที่เห็นชัดๆอ่าตรงนี้มุมนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มือผมตรงมือนี้ครับเขาจะฮ้องว่าหินแม่น้ำนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอามาตกแต่งเป็นน้ำตกได้ ครับ แล้วก็ บางคนจะถามผมว่า เอ๊ะคุณอ้วน ผมได้ยินเปิ้นว่า หรือว่าได้ยินคนนั้นว่า คนนี้ว่าแปลงน้ำตกในบ้านมันบัดดีบัดใจกายอย่างการนะครับ อ่า อันนี้ผมขออนุญาตเรียนนะครับ ตามที่ผมได้ศึกษามาจากครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ ซินแสหลายๆท่านนะครับ ว่าการทำน้ำตกในบ้านดีก็ว่าบ่ดี ทำน้ำตกในบ้านบ่มีปัญหาครับ ดีครับ แน่นอนเพราะ ครูบาอาจารย์ผมได้กล่าวไว้ว่า น้ำกับบ้านเนี่ยครับ น้ำเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วในร่างกายเขาก็มีน้ำส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การมีน้ำในบ้านซ้ำดีนะครับหนึ่งสร้างความชุ่มชื้นนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกเขาก็จะมีความสุขนะครับ แล้วถ้ายังติดใจอยู่เอ๊ะ ผมแค่ม่วนใจเฮ้ย มันน้ำตกมันมีคนว่านักนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตขอกล้องนะครับแพนไปตามตามนิ้วมือผมหน่อยนะครับ ตรงนั้นนะครับอ่าอย่างในกรณีศึกษาเนี่ยก็ตรงนั้นผมก็จะทำเป็นน้ำพุไว้แหมจุดหนึ่งนะครับ ไอ้น้ำพุนั้นเนี่ยก็จะเป็นน้ำพุนะครับแปดยักษ์นะครับ ซึ่งสั่งศิลปินนะครับทำขึ้นมา หนึ่งเดียวในโลกแน่นอนครับไอ้ตรงนั้นนะครับ หัวน้ำตกอ่ามาเลยครับ หัวน้ำพุตรงนั้นนะครับ อันนี้ศิลปินพรรคพวกเดียวกันเนี่ยครับอ่า โตมอนนะครับอ่าเป็นคนปั้นฮื้อนะครับ นี่ก็จะเป็นน้ำพุนะครับ ก็เพื่อที่จะสร้าง เคสเข้ามาแหมเพื่อสำหรับคนที่แบบว่าบ่ค่อยสบายใจในเรื่องของการทำน้ำตกนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับ ก็คงจะ บอก พี่น้องที่เยี่ยมชมในเพจของเรานะครับ ว่าถ้าอยากจะทำนะครับ ก็สามารถนะครับที่จะ ทำเอง ก็ได้ถ้ามีความรู้ทางด้านช่างนะครับ หรือ ถ้าอยากทำแล้วนะครับ ทำแบบเป็นนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถาม หรือว่าปรึกษารือ กับผมนะครับ ผ่านเพจได้เลยนะครับ ผมก็ถ้าอย่างใดนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ยินดีนะครับให้คำปรึกษาและชี้แนะนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดตามเพจของผมนะครับ คนจะดินนะครับ ผม ชื่อเพจก็คือศิลปะบนพื้นดินนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับ ผมขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยว